สวัสดีครับพบกับผมโก้ ford นะครับจากช่อง FordByTG นะครับวันนี้ผมจะพามาชมเป็นตัว XL Plus ตัว Cab นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาจะอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับจะแพงกว่าตัวเก่าก็คือเป็นตัว XL Plus Sport อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่าตัวนี้เป็นรถที่ว่าแต่งโชว์นะครับที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับว่าตัวนี้มีแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างครับครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแต่งนะครับ FORD เป็นสีดำตัดขอบขาวนะครับ ตรงนี้จะติดไฟ 3 จุดมาด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นรถโชว์เนาะก็เลยไม่ได้ต่อสายไฟครับ ครับผม ถัดมาที่ตัวสกู๊ปครับเป็นกระสกู๊ปทรงแรดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็ติดกันเยอะมากนะครับเป็นทรงฟิต ถัดมาที่ตัวไฟนะครับ ยังคงความเป็นหน้าอเมริกานะครับก็คือ F150 นะครับอเมริกาเป็นไฟแต่ว่าตัว XL Plus จะไม่มีไฟ Daytime นะครับเพราะว่าเป็นตัวล่างนะครับ ถ้าไฟ Daytime จะมีในรุ่นของ XLT ครับผม ครับถัดมาที่ตัวไฟตัดหมอกนะครับก็คือตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานให้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจจะติดไฟตัดหมอกสามารถมาคุยแคมเปญกันได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวพาชมด้านข้างกันครับ ครับผมด้านข้างเราจะติดตัวคิ้วล้อแบบมีหมุดนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เจาะตัวรถนะครับจะเป็น หมุดหลอก แล้วก็ ตัวแม็กยางนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนแม็กให้โชว์ตัวนี้เป็นลายดอกไม้นะครับ ยางมอนเตอร์ AT3 นะครับ เป็นขอบ 16 นะตัวนี้ ครับผม ตัวแก้มก็ยังมีคำว่าเทอร์โบนะ สวยงามครับ ถัดมาที่ตัวกระจก อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปก็คือเราจะเพิ่มเป็นตัวไฟเลี้ยวเข้ามาในกระจกของตัว Nextgen รุ่นนี้ก็มีนะครับครับผมแต่ว่าตัวกระจกของตัว XL Plus จะเป็นสีดำด้านนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นสีตัวรถครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวพาดูตัวสติกเกอร์รุ่นใหม่ก็สามารถติดสติกเกอร์ได้นะครับตัวนี้เลือกเป็นสติกเกอร์สาดโคลนนะครับอย่างที่เคยเห็นกันในรุ่นเก่าๆนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดเบ้ามือจับนะเพราะว่าเป็นรถโชว์แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากติดเบ้ามือจับก็สามารถ คุยแคมเปญกันได้ครับผม ด้านบนก็เป็นราวหลังคานะครับสีดำด้าน แต่ว่าก็ยังไม่ได้ติดตัว คิ้วกันสาดให้ครับ คันนี้ครับเดี๋ยวผมพาชมภายในครับ ตัวภายในเจ้า XL Plus ก็จะไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ แต่ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน ครับผม ตัวนี้เป็น control ตัวหน้าจอครับ ฝั่งนี้ control ตัว จอครับ ตัวจอก็เป็นตัวจอใหญ่ครับ แต่ว่าจะไม่ใหญ่เท่าตัว Wildtrak ครับ เป็นเกียร์ manual ชมด้านในก็ยังคง concept ของ XL Plus ครับ ก็ยังดูหรูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัว cab ให้ดูครับ ครับผม ตัวด้านในฝั่ง cab นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดเบาะ cab นะครับ ก็จะมีพวกเครื่องมือข้างใน อันนี้ไว้ใส่เครื่องมือครับ กว้างขวางมากครับ ถ้าเป็นครอบครัวที่แบบว่าครอบครัวเล็กๆ ยังไม่ได้เยอะมากก็ พอใช้ cab ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังครับ ด้านหลังมาแล้วครับ roll bar ติด roll bar ครับ เป็น roll bar ของ Outlander ครับ roll bar เหล็กใช้งานได้จริงครับ นี่ก็จะติดไปแบบนี้เลยครับ ลองดูตรง เพราะว่าตัว Nextgen จะมีตัวไอ ครอบตรง กระบะมา แต่ว่าเขาก็ติดทับไปเลยครับ นี่ ครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังครับ ด้านหลัง เราติดครอบไฟท้ายให้ครับ ให้ดูบึก ดูเข้ม เพราะว่าตัดเป็นขาวตัดดำครับ ด้านท้ายครับ ก็จะมีสติกเกอร์ลายสาดโคนสาดโคนนะครับ ครับผม แล้วก็ไฟ ที่เคยไฟเบรกที่เคยอยู่บนหลังคาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ด้านหลัง อย่างเป็นรุ่นๆก่อน ไฟเบรกจะอยู่ตรงด้านบน พอติด roll bar แล้วทำให้ บังไฟ แต่ว่ารุ่นนี้ ไฟย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับ ครับผม แล้วก็ นี่ครับโลโก้ Ford FORD ครับ ตัวใหญ่ครับจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ตรงนี้ติดเป็นสติกเกอร์เพิ่มเติมให้คำว่า Ranger นะครับ เพราะว่าปกติแล้วไอ้รอย คำว่า Ranger เดิมโรงงานเนี่ยมันไม่ค่อยชัดมากครับ ก็เลยติดสติกเกอร์เพิ่มเติมไปให้ครับ ครับผม ถัดมาที่ตัว กันชนท้าย อันนี้คือเป็น กันชนท้ายที่ทำมาเพื่อรองรับสำหรับตัว Nextgen Ranger เลยนะครับ ยังไงมาดูครับ เพราะว่าตัวตรงด้านข้างนี่ทำให้รับกับตัว Nextgen Ranger เลยครับ จะเข้าทรงพอดีเลยครับตัวนี้ แล้วก็ยังมีตัวห่วงสีแดง2ห่วงเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นไฟส่อง ทะเบียน ดูแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากตัวนี้ ครับผม แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดกระบะ liner เนาะเพราะว่าเป็นตัวโชว์ ก็ถ้าเกิดลูกค้าจะมาออกรถ ก็เดี๋ยวคุยแคมเปญกัน แล้วก็ติดเป็นกระบะ liner ให้ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีตัวผ่อนแรงให้นะครับ ตัว XL Plus โอเค ครับผมสำหรับท่านใดสนใจเป็น Ford Nextgen Ranger หรือว่า Ford Everest 7 ที่นั่งนะครับ สามารถทักมาคุยกันได้ หรือโทร 092-269-0723 นะครับ โก้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างครับ อยากได้เป็นดอกเบี้ยแบบไหน อยากได้ดอกเบี้ยต่ำหรือว่าอยากได้เงินออกรถเยอะเอ้ยน้อย ก็สามารถมาคุยกันได้ครับ ถ้ายังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถของช่อง FordByTG นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ